มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกห้ามพลาดกันเลยทีเดียวกับ Mazda 2 1.5 ตัว top สุด Hatchback ปี 2012 รถบ้านสวยใสกริบสภาพนางฟ้าสุดๆ ภายนอกภายในเพื่อนๆมาดูครับ สวยจริงครับ แต่ที่สำคัญราคาจัดไปครับ ตัดสดเพียง 199,000 บาทนะ โอ้โห ผ่อนเบาๆ สบายๆนะ เครดิตดี ง่ายๆเลยครับ มีรายได้เพียงแค่ 11,000 บาทออกรถคันนี้ได้เลยนะฮะ จัดไฟแนนซ์จองมาเนี่ย ไม่ผ่านไฟแนนซ์คืนเงินเต็มจำนวนครับเพื่อนๆ สีแดงสวยจัดมากๆครับคันนี้ล้อแม็กรมดำแต่งหล่อจัดทรงมาให้ โอ้โหครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกเพื่อนๆ วันนี้ใครตามหาอยู่เนี่ยพลาดไม่ได้คันนี้ ขับไปไหนก็เฟี้ยวสุดเลยนะฮะ ภายในสะอาดมากนะเพื่อนๆ เจ้าของเดิมดูแลอย่างดีนะครับเพื่อนๆ ห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ Mazda 2 นะครับ เจนนี้ขับดีมากๆ ประหยัดน้ำมันด้วยออกตัวได้ดีนะฮะ มีเท่าไหร่มาก็หมดนะครับ ในตลาดขายกันอยู่ 2 กว่าๆวันนี้จัดไปในราคา 199,000 บาทครับ ให้กันไปเลยนะครับ 0885845375 โทรมาเลยครับ